เอาไปใส่พวงมาลัยแต่งเนี่ยคือสีงามอยู่ครับ ใส่พวงมาลัยแต่งไปเลย สีสวยนะครับคันนี้รถคันนี้สีสวยเลย เดี๋ยวผมจอดแวะจอดถ่ายให้ดู นิดนึง มันแดดแห้งครับพี่น้อง แดดมันแรง ตอนนี้เวลาเที่ยงอ่ะ หืมแดด ไปมาดูรอบคันกัน เอ้ยอันนี้เกี่ยวกาแฟ แม่บ้านฟังสั่ง นี่ครับเบิ่งสภาพรถครับ ยางใหม่ด้วยครับ ยางใหม่ครับผม สี่เส้นเลย เบิ่งครับยาง อันนี้ โคมไฟหน้าใหม่แต่ฝั่งนี้เป็นมันเก่านะครับนี่มันจะออกเหลืองๆต้องเอาไปขัด สีมี เบียด อะไรไม่รู้นี่ เดี๋ยวลองซื้อน้ำยามาคัดดูน่าจะออก ภายในสวยครับภาษีหกเจ็ดครับ กุมภาพันธ์หกเจ็ดขาดแล้วพ่อเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ สิบเก้าพฤศจิกายนพุ่นปลายปีนู่นปลายปีหกเจ็ด สิ้นปีพุ่น ภายในสวยครับ ภายในสะอาดครับผม สะอาดด้วยนี่ สะอาดด้วยนี่ ขึ้นลงปกติครับ ทั้งสี่บานเลย งามครับสีงามแห้ง มีตำหนิตรงนี้ครับ มุมนี้ กับราคาสามหมื่นเก้าสุดๆเหลือเกิน งามโพด เกินราคาครับ เนี่ยกระจกขึ้นลงปกติเห็นไหมไฟฟ้าเนี่ย โอ้เอาไปเถอะราคามอไซค์ เบิ่ง เบย เนี่ยกระจกขึ้นลงสี่บาน ก็สำไหน ลดราคานี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ เอกสารครบโอน ท้ายสวยนะครับเนี่ยถ่ายงามนะครับ ใส่อันนี้แต่งด้วย สภาพหลังคา ไม่ผุนะครับเอ้ยสีไม่ลอกนะหลังคา รอบคันสีไม่ลอก มีตำหนิตรงนี้กับท้ายมุมนั้นแค่นั้นแหละครับทั้งคันไม่มีสวยเอ้ยไม่มีตำหนิ นอกนั้นสวยหมดเลยมุมนี้สวยหมดเลยสีใส สีสวยสดใส ครับผม สามหมื่น เก้าพันเก้าร้อยบาทครับ ยางใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดู รอบคันไปเลยยางยางใหม่ครับผม เนี่ย ยางใหม่ครับ เกิน วัดรอบอะไรขึ้นหมดนะครับไฟเกียร์ ไฟสถานะเกียร์เนี่ยขึ้นหมดนะครับ นี่เกียร์ P ครับเกียร์ R ครับ N D สี่ D สาม D สอง ขึ้นหมดครับเดินหน้า เอาเบรกมือลง ถอยหลัง ถอยหลัง ต้องเร่งนิดนึง ขับดีครับผม อันนี้ซัดแบบ ซัดแบบบุกเบิกไปเลยนะครับไม่มียอมครับขับแบบใช้งานจริงให้ดูเลย ซัดหลุมเต็มที่ไปเลย ดังก็คือดัง ไม่ดังก็คือไม่ดังครับ ตามนี้ครับรถเพิ่งซื้อมาครับเนี่ยกำลังซื้อมาขับกลับเลยเนี่ย <coughs> ไปใส่พวงมาลัยแตงแหน่จะหน่อยนะ งามเลย คอนโซลสวยครับ อันนี้ซื้อขับกลับบ้านเลยนะครับ ไปได้ไหมเนี่ย เลี้ยวไม่รู้ว่าเหมือนจะมีดังหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน อีกคันหนึ่งอยู่หลังบ้านครับ เพิ่งเอามา โอเคก็ประมาณนี้ครับผม